สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องสุภูทุกคนครับมื้อนี้กระผมครับแหล่ศักดิ์เมืองบุรีรัมย์ครับ อาสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำบุญไหว้พระนำกันครับที่วัดทุ่งเศรษฐี ครับอาซอยรามสองเขตประเวศกรุงเทพมหานครนี่แหละเองครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับผู้ที่ให้การสนับสนุนคลิปของเฮาครับ เจ้าของเสื้อยืดสวยๆตัวนี้ครับบุรีรัมย์ไบครับบุรีรัมย์ไบก็คือ รถฟู้ดทรัคขายอาหารไทยในอเมริกานั่นเองครับ อาจจะได้กับฝากพี่ฝากน้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระผมแหล่ศักดิ์นำเลยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับเอามาไปนำกันเลยครับพี่น้องครับ
ครับวันนี้กับผมขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีเคหะสมุทรปราการครับพี่น้องครับ อ่าเรามาเดินทางไปนำกันเลยครับ มื้อนี้กับผมแหล่ศักดิ์เมืองบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อรถเมล์ที่สุขุมวิทครับพี่น้องครับ อาสายสี่สิบหกครับพี่น้องครับเข้าไปในซอย รามสองหรือว่ารามคำแหงสองนั่นแหละพี่น้องครับ อ่าเขตประเวศอ่าถนนบางนาตราดครับพี่น้องครับ อ่าขณะนี้เขามาถึงบริเวณวัดแล้วพี่น้องครับวัดร่มรื่นมากๆเลยสวยงามครับพี่น้องครับ อ่าผู้ใดยังบ่เคยไปก็ อ่าไปเด้อพี่น้องเด้อไปทำบุญนำกันครับ วัดทุ่งเศรษฐีแต่ก่อนเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยล่ะพี่น้องครับพอดีมี อ่า ผู้ใจบุญเนาะ ครับเพิ่นบริจาคที่ดินครับอ่าสร้างวัดสร้างว่า จนเจริญรุ่งเรืองมา ตราบเท่าซุมื้อนี้ล่ะครับพี่น้องครับวัดทุ่งเศรษฐีหรือว่าวัดหลวงพ่อเนตรนั่นเองครับพี่น้องครับ อ่าข้างๆวัดหรือว่าบริเวณใกล้ๆวัดนั่นก็เป็นหมู่บ้าน อ่าชื่อหมู่บ้านทุ่งเศรษฐีครับพี่น้องครับ อ่าด้วยเหตุนี้เอง <laughs> ก็ผมแหละสักกินเลือกมาพี่น้องครับแค่ซื้อ วัดก็เป็นมงคลพอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับอ่าวัดทุ่งเศรษฐีว่าซั่นว่าโอ้ อ่าผู้ใดมาทำบุญทำทานอยู่นี่ก็ให้ได้เอ่อร่ำร่ำรวยๆเป็นเศรษฐีกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับกับผมก็สิบ่ได้ถ่ายเอ่อเข้าไปถ่ายข้างในครับพี่น้องครับเอ่อเนื่องจากว่า อ่าเวลามีจำกัดนั่นเองครับพี่น้องครับเนาะอ่าเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวสิไปทำคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมแบบละเอียดเลยครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้ก็ถ่ายแต่เฉพาะข้างนอกครับพี่น้องครับ ก็กินเวลาไปโดนเติบอยู่คือกันหั่นล่ะเนาะอันนี้เป็นปรางอย่างปางประสูติครับพี่น้องครับ เอ่อปางประสูติเนาะ อยู่ในวัดเพิ่นก็มีสระน้ำอยู่เด้พี่น้องครับเอ่อเห็นขึ้นป้ายไว้เนาะ อ่าขึ้นป้ายไว้สิมีงานลอยกระทงอยู่ว่าซั่นครับพี่น้องก็อ่ะจะได้มื้อลอยกระทงก็ อ่ายังบ่มีหม้องไปพี่น้องครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆวัดนี่ก็ไปลอยกระทงได้เด้อนะเพิ่นขึ้นป้ายไว้อยู่พี่น้องครับจัดลอยกระทงอยู่ครับ อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมครับพี่น้องครับตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมเนาะ อ่า ข้อมูลภายในวัดผมก็บ่ค่อยเอ่อแน่นปานใดพี่น้อง <laughs> โอ้ยจังได๋ก็ต้องให้พี่น้องเบิ่งภาพเอาก็แล้วกันเด้อพี่น้องครับ เอ่อมื้อนี้ ตั้งใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมกันครับ อ่าก็บ่ได้เตรียมข้อมูลอีหยังปานใดครับจังได๋ก็ต้องขออภัยกัน เอ่อพี่น้องก็เบิ่งภาพเอาก็แล้วกันเด้อ พระอุโบสถของเพิ่นนี่ของวัดนี่ครับพี่น้องครับ ดูเหมือนว่าจะยังไม่ยกช่อฟ้าเนาะอ่า ครับอุโบสถงามมากๆครับพี่น้องครับสวยงามมากๆเลย นี่พระราหูก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ากำหนดเวลาจุดประทัดว่าซั่นครับแสดงว่ามีผู้มาแก้บนเรื่อยอยู่หั่นล่ะพี่น้องครับ อ่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พี่น้องได้กราบไหว้ขอพรกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้กับผมแหล่ศักดิ์มากกับบ่ให้ อันเสียเที่ยวดอกพี่น้องครับเดี๋ยวสิมีโชคมีลาภมาฝากมาต้อนพี่น้องอยู่ครับพี่น้องครับ เอ่อเดี๋ยวสิจับปิงปองขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ วัดทุ่งเศรษฐีนี่ล่ะพี่น้องครับ อ่าที่ได้ตัวใดนั่นเดี๋ยวก็
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะจับปิงปอง
เอาแลซักที่จับปิงปองครับพี่น้องครับ
ขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณพี่น้องแฟนคลับ
ขอโชคขอลาภ
สองทุกคนทุกคนนะครับเด้อเอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ
อ่างวดวันที่หก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับ อาที่ได้ตัวใดนั่นเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปิงปองลูกหนึ่ง จับขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับเป็นเลขสามครับพี่น้องครับเป็นเลขสาม เอาปิงปองลูกที่สองนั่นจะได้อย่างน้อ เอาเลขแปดครับพี่น้องครับได้แปดเด้อ ปิงปองลูกที่สามนั่นได้อย่างน้อ เอามาลุ้นครับพี่น้องครับ อันได้เลขศูนย์ครับพี่น้องครับเลขศูนย์เด้อ สรุปแล้วพี่น้องครับ ได้สามแปด
สามแปด
สามแปดศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกปิงปองที่จับได้สามแปดศูนย์ครับพี่น้องครับ ครับเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะครับวันนี้กับผมครับแหล่ศักดิ์เมืองบุรีรัมย์ครับ ได้พาพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนครับมาทำบุญไหว้พระขอพรครับที่ วัด ทุ่งเศรษฐีครับพี่น้องครับ อ่าอยู่ที่ซอยรามสองถนนบางนาตราดกรุงเทพมหานครเองครับพี่น้องครับ อ่าหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจเนาะครับเนาะ ครับจังไดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับในการผลิตคลิปต่อๆไปให้ครับกับผมครับแหล่ศักดิ์เมืองบุรีรัมย์น้ำแน่ครับพี่น้องครับจะได้ขอบคุณขอบคุณกันในไลฟ์กันแล้วกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับ